สวัสดีทหารรับจ้างทุกคน ศึกประชันฝ่ายยังดำเนินการอยู่ และเรากำลังจะเข้าสู่ด่านใหม่ และเช่นเคย ด่านใหม่นั้นมาพร้อมกับโหมดเกมที่ท้าทายยิ่งกว่าเดิม ครั้งนี้เราต้องต่อสู้ที่สถานีโทรทัศน์ ในคู่มือนี้เราจะแชร์เคล็ดลับการต่อสู้บางประการ เพื่อการเอาตัวรอดในการต่อสู้ที่สถานีโทรทัศน์ เราจะยังคงได้เห็นสององค์กรที่คุ้นเคย Black Gold Universal และหน่วยหมาป่าสีขาว ทั้งสองฝ่ายจะเกิดในตำแหน่งที่ตรงข้ามกันในแผนที่ อย่างไรก็ตาม สิ่งที่แตกต่างกันคือ ในการต่อสู้ครั้งนี้ สายข่าวใหม่ทั้งสองคนจะนำพาแต่ละฝ่ายมาปะทะกัน คุณต้องเลือกฝ่ายและทำภารกิจให้สำเร็จเพื่อเพิ่มคะแนนความภักดีของสายข่าว ด้วยวิธีนี้คุณยังสามารถปลดล็อกอาวุธพิเศษเฉพาะฝ่ายได้อีกด้วย การต่อสู้ที่สถานีโทรทัศน์เป็นการต่อสู้ตะลุมบอลแบบ แปดต่อ แปด โดยมีผู้เล่นรวมทั้งหมด สิบหก คน และมีบอทมากมายในแต่ละฝ่าย ในโหมดนี้คุณต้องกำจัดทหารรับจ้างและบอทฝ่ายศัตรู ชิงป้าย dog tag แล้วส่งมอบเพื่อรับคะแนน บอทจะนับเป็นหนึ่งคะแนน และผู้เล่นฝ่ายศัตรูคนอื่นๆจะนับเป็นสามคะแนน บอทของทั้งสองฝ่ายจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ฝ่ายแรกที่ได้ครบ ยี่สิบห้า คะแนนก่อนจะเป็นฝ่ายชนะ จุดถอนกำลังของฝ่ายที่ชนะจะเปิดล่วงหน้า อย่างไรก็ตาม ผู้เล่นฝ่ายแพ้จะถอนกำลังได้ต่อเมื่อเหลือเวลา สิบ นาที นอกจากนี้พวกเขาจะไม่สามารถถอนกำลังพร้อมกระเป๋าได้ สถานีโทรทัศน์มีการออกแบบที่ซับซ้อน พื้นที่ต่อสู้ที่นี่จะแคบกว่าแผนที่ส่วนใหญ่ ใช้บอทฝั่งคุณเพื่อประเมินตำแหน่งของทหารรับจ้างฝ่ายศัตรู โจมตีอย่างระมัดระวังเมื่อคุณเห็นตำแหน่งที่บอทฝั่งคุณครองอยู่ อาคารสถานีโทรทัศน์มีหลายห้องในแผนผังที่ซับซ้อน การเคลียร์ห้องเหล่านี้จะทำได้ง่ายขึ้นด้วยระเบิดคู่กายเพียงไม่กี่ลูก ในช่วงวิกฤตการใช้ระเบิดอย่างเหมาะเจาะจะช่วยหยุดการโจมตีของศัตรูได้ นอกจากนี้ระเบิดยังเปิดโอกาสให้เปลี่ยนตำแหน่งและได้เปรียบศัตรูอีกด้วย ในโหมดนี้บอทจะมีอุปกรณ์ครบมือ คุณสามารถถอนกำลังพร้อมยุทธภัณฑ์มากมาย แม้ว่าคุณจะกำหนดเป้าหมายเฉพาะอุปกรณ์ของบอทก็ตาม เคล็ดลับในโหมดนี้คุณไม่สามารถโจมตีบอทของฝ่ายตนเองได้ด้วยระเบิด ดังนั้นอย่าพยายามทำอะไรไร้สาระเลย สุดท้ายนี้เมื่อคุณถอนกำลังสำเร็จแล้ว ความสำเร็จของคุณในการบุกครั้งนี้ เช่นจำนวนการสังหารและจำนวนป้าย dog tag ที่ดึงออกมา จะส่งผลต่อคะแนนของคุณ และการคำนวณรางวัลของคุณ รวมถึงจำนวนรางวัลสกุลเงินของฝ่ายที่คุณได้รับ หวังว่าคู่มือนี้จะช่วยให้คุณมีความรู้เชิงกลยุทธ์ที่จำเป็นสำหรับการเป็นผู้นำในการต่อสู้ที่สถานีโทรทัศน์ มาลองสัมผัสความสนุกไปกับศึกประชันฝ่ายด้วยกันสิ